เพราะความคุ้มค่าคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ PANUS จึงได้ออกแบบ Product ให้มีความยืดหยุ่นเหมาะกับทุกสภาพการใช้งานในรูปแบบรถบรรทุกอเนกประสงค์ ภายใต้ชื่อรถบรรทุกตู้สินค้าไม่มีกระบะข้าง ที่สามารถบรรทุกสินค้าได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่เหล็กเส้น ปูนแผ่น ไม้ยาว เสาไฟฟ้า พาเลตเป็นต้น มีโครงสร้างแข็งแรง ทนทานด้วยการใช้เหล็ก SS 400 ที่มีมาตรฐานความแข็งแรงสูง โครงสร้างพื้นใช้เหล็กรูปพรรณขวางแนวยาวเป็นเส้นเดียว เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวพื้น รับน้ำหนักด้วยขาค้ำยันในขณะอยู่กับที่ได้ถึง 80 ตัน และ 28 ตันขณะหมุนรับน้ำหนัก เพลาล้อรับน้ำหนักได้ถึง 13 ตัน ลูกปืนขนาดใหญ่ 2 ตัว เส้นผ่าศูนย์กลาง 90 มิลลิเมตร ทำให้ระบายความร้อนได้ดี ระบบช่วงล่างเหล็กหล่อแข็งแกร่งทนทาน เหมาะกับทุกการใช้งาน โดยมีบูทยางเพิ่มความยืดหยุ่น ทนทานต่อแรงกระแทก และให้ความรู้สึกนุ่มนวลในการขับขี่ ยางเรเดียล อายุการใช้งานยาวนาน ระบายความร้อนได้ดี เพิ่มโปรหน้าสูง 1 เมตร เพื่อกันไม่ให้สินค้าไหลกระแทกห้องคนขับ และเพิ่มเสากันตก 18 ต้น เพื่อไม่ให้สินค้าไหลหล่นด้านข้าง มีเทคโนโลยีการผลิตที่ได้รองรับมาตรฐาน ISO 9001 OSA 18001 TIS 18001 หรือมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม และยังได้รองรับเป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งจากกรมการขนส่งทางบก ทีมงานวิศวกรออกแบบใช้โปรแกรม Finite Element ในการวิเคราะห์ความแข็งแรงโครงสร้างว่าได้มาตรฐานใช้งานได้จริง ใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยในการผลิตชิ้นส่วนเพื่อให้ได้ชิ้นงานที่มีมาตรฐาน ออกแบบประกอบโดยใช้จิกมาช่วยในการผลิตเพื่อให้ได้รถที่มีมาตรฐานเดียวกัน ใช้กระบวนการพ่นทรายเพื่อทำความสะอาดพื้นผิวเหล็กและทำให้การยึดติดของสีกับเนื้อเหล็กได้ดียิ่งขึ้น มีศูนย์บริการหลังการขาย ให้คำปรึกษาและให้บริการดูแลรถของท่านตลอดการใช้งาน การพ่นทรายขัดสนิมทำให้เนื้อสีติดกับเนื้อเหล็กได้ดี ใช้สี 2K โพลียูรีเทน มาตรฐานสูงสุดที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ เราปรับปรุงกระบวนการผลิตให้รวดเร็ว และมีสินค้าสต็อกเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าเป็นจำนวน 3 สีได้แก่ สีเหลือง สีขาว และสีฟ้า และเรายังกล้ารับประกันโครงสร้างเชสซีถึง 3 ปี และรับประกันอุปกรณ์ 1 ปีเต็ม เรามีตัวแทนจำหน่าย พร้อมให้คำปรึกษาและบริการอยู่ทั่วประเทศ กว่า 50 ปีในการให้บริการทำให้เราเป็นผู้นำในการผลิตรถบรรทุกตู้สินค้า และเป็นที่นิยมของผู้ประกอบการโลจิสติกส์มากที่สุดในประเทศไทย